เหมือนว่าเอฟเฟกต์มันก็จะสุ่มด้วยนะ เอ้ย โอ้ติด slow เหมือนว่าถ้าเป็นยาเขียวมันจะดีหรือเปล่าวะ ลองโยนดู นี่ไง speed boost ได้วิ่งเร็วเนี่ย อันนี้ยาสีม่วงใช่ไหมลองโยนใส่ตัวเองดูดิ ใช้สเต็กน่อง และไอ้นี่คืออะไรไม่รู้ แต่เรามีสมุดอยู่ตรงนี้มันเอาไว้บอกแต่ละอย่างทำอะไรบ้าง ซ้ายมือวัตถุดิบที่เราหาได้โดยปกติอยู่แล้ว ส่วนฝั่งขวานี่ที่ใช้ในการ craft เก็บเกี่ยวได้ตอนกลางคืน Moonflower เหรอ แล้วมันจะไป spawn ที่ไหนอะ Drip Leaf เจอใกล้ๆกับสระน้ำเหรอ Stair Weed Use Concentrate Light Cave Vine เจอที่ใต้ดินเหรอ Mandrake ไอ้ Mandrake นี่มาจากแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน เจอได้ใกล้ๆบ้าน Trick or Treat ซึ่งตอนนี้เป็นตอนกลางคืนและ Moonflower เราอยู่ที่ไหน มันจะเรืองแสงไหม หรือมันมีลักษณะพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราต้องไปหาใน biome ที่มันแบบลึกๆกว่านี้ เช่น biome หมาป่าอัลฟา biome หมีป่าอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเราอยู่แถวนี้เราไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่ความมืด ต้องลองขยายกองไฟ เราอาจจะเจอสิ่งที่เราตามหาก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่หาได้ก็คือเนื้อแล้วก็น่อง ได้มาแล้วอันหนึ่งก็ใส่เข้าไป ติ๊กถูกเป็นสีเขียว ใส่เข้าไป ทีนี้ประเด็นก็คือ Moonflower เราจะไปหาได้จากไหน เจอบ้านนางฟ้า เหมือนในคู่มือบอกว่านางฟ้าเนี่ยจะมีไกด์นำทางให้เราได้ด้วยว่าไอ้วัตถุดิบแต่ละอย่างมันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย Moonflower อ๋อ ต้องซื้อก่อนเหรอ ก็เรียกว่ามันแบบ spawn ให้เลยตาม map นี่ไง อยู่หลังป้ายบ้านเรา นี่ไง Mandrake ซื้อเลย แสดงว่าถ้าเราซื้อพวกนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเกิดที่ต่างๆที่เราปลูกไว้ เอ้ย นี่ไง นี่ใช่ไหม Moonflower at night หาได้ตาม map เลย แต่ว่ากลางคืนเท่านั้นนะ ส่วนตรงนี้มาเจอถ้ำเด็ก ขอช่วยเด็กก่อนได้ไหม ผมรู้ทุกคนลายตา ผมเองก็เช่นกัน แต่ว่านี่คือการเล่นที่ถนัดที่สุดแล้ว ตีให้โดน โอเค เปิดกล่อง เฮ้ย spear ดีเลย นี่แหละของดี เก็บพวกนี้กลับบ้านด้วย อาจจะต้องได้ใช้เพิ่มอ่ะ ต้องฟาร์มไปก่อนแล้วกัน เอ้ย ตอนนี้มันกลางคืนแล้วนี่ เก็บ moonflower ได้แล้วนี่ นี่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  เก็บมาเลย อุ้ย หมา เราได้ของที่ต้องการแล้ว นี่ เรียบร้อย อุ้ย ได้ candy ด้วยเหรอ วิยา ต่อไปต้น mandrake โอ้ นี่ไง เราดีนะเราซื้อดอกต้น mandrake ไว้เรียบร้อย ใส่เนื้อไปก่อน ต่อไปก็ตีนกระต่าย ใส่เข้าไป ปึ๊บ ลองหาบ้าน Trick or Treat ดูหน่อย ต้น mandrake ไป spawn หรือยัง เอ้ย นี่ไงบ้าน โอ้โห อยู่กันเป็นชุมชน ไหนอะ mandrake นี่ไง นี่ เก็บเลย เนี่ย กลายเป็นว่า อีเวนต์เนี้ย ดอกไม้มีความสำคัญขึ้นมาทันที จากที่หลายๆคนไม่ชอบเก็บใช่ไหม งานนี้ต้องเก็บแล้ว ปึ๊บ เบ็ดตกปลา มันมียาบางตัวต้องตกปลาด้วยนะ อุ้ย มาแล้ว เดอะเดีย ไปก่อนละ เอาต้น mandrake เข้าไป ได้มาอีกหนึ่งอัน drop ไว้ เป็นสีเขียวเหมือนกันเลย ต่อไปต้องไปตกปลา แล้วเราก็ต้องมีไอเนี่ย drip leaf ส่วนพวกของ craft อันนี้เราเก็บไปตรงนี้ก่อนละกัน โอเค เราต้องไปซื้อเมล็ดพืชจากนางฟ้าก่อน มันไปปลูกใกล้ๆกับบ่อน้ำนี่เอง แล้วก็ stair weed ใกล้ๆกับ Watch Tower อ้าวหมดแล้ว ตอนนี้เรามีพืชที่ใช้ในการปรุงยาครบหมดแล้ว ที่เหลือเราก็แค่รอตำรวจให้เจอที่แรกเลยนะ ในถ้ำที่ช่วยน้อง เอ้านี่ไง นี่ไง เก็บได้ไหม เก็บได้ นี่ไง เออ นี่เก็บไปให้หมดเลย ได้ใช้แน่นอน มีอีกไหม ในนี้หมดแล้ว หลังจากที่เราได้เคฟวานใช่ไหม เรามาตกปลาดีกว่า เราต้องใช้ปลา2ตัวใช่ไหม ทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย โอ้ หลุด เอ้า พวกลัทธิมันจะไปบุกบ้านคืนนี้ ยังตกปลาไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เอ้ย มาแล้วหนึ่ง เอ๊ะ มันใช่ปลาที่เราต้องการหรือเปล่าวะ กลับฐานก่อน เอ้ย นี่ไง อันนี้คือ Drip Leaf มาแล้วว่ะ เอ้ย แตกหนึ่ง เรียบร้อย เรามีปลาตัวหนึ่งใส่ได้ไหม Drip Leaf อันหนึ่ง โอเค ปึ๊บปึ๊บ ต้องเป็นปลาแบบในภาพเลยนะ เฮ้ย อันนี้ปลา โอ้ย เศษเหล็กนี่หว่า เฮ้ย นี่ไงปลาที่เราต้องการ เฮ้ย เอ้า ครบแล้ว นี่ไง มาแล้ว 3 อัน 3 ยา ต่อไปอ่ะ ดอกไม้รูปตา แล้วก็ถาด แต่เรามีเนื้ออยู่ 2 อัน ไอ้รูปตา use concentrate light ต้องใช้แสงเข้มข้น ก็แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้ไฟฉายส่องเข้าไปที่หน้าของมัน แล้วก็จะได้มันมาใช่ไหม ตอนที่ปลูกเห็นอยู่ใกล้ๆ Watch Tower นี่ไง เจอแล้ว อ๋อ ตาก็จะเปิดนี่เอง แล้วก็ใส่ 2 อัน เหลือถ่านก้อนหนึ่ง ออกไปหาถ่านกันดีกว่า ข้างหน้าเราเจอถ่าน 2 ก้อน เก็บมาเลย ถังน้ำมัน ปึ๊บ มาแล้ว ยาขวดที่ 4 ของเราเป็นสีชมพู นี่เลย อันต่อไป เอ้ย เรามีนี่พอดีเลยเนี่ย เราไม่มีตีนกระต่าย เดี๋ยวไปฟาร์มตีนกระต่ายแป๊บ เออ มาแล้ว ใส่ตีนกระต่าย เข้าไป น่อง 3 เคฟไวน์ มาแล้ว เฮ้ย รูปปีกค้างคาว นี่เลย เรียบร้อย เอ้ย นี่สีม่วง เหมือนว่าตอนนี้จะหมดแล้ว เรามียาครบแล้ว มันวนกลับมาให้เราทำอันเดิม เฮ้ย เราลงหม้อไปเลยไหม เฮ้ย ลงหม้อพิษว่ะ หม้อกลายเป็นพิษ ยาของเราทั้งหมดเป็นสีเขียว3 สีม่วง สีชมพู3 โอเค พอทำเสร็จปุ๊บ มันก็ให้เราวนกลับมาทำอันเดิม ทีนี้ผมจะลองคราฟยาตามสูตรเดิมดู ว่ามันจะเป็นยาตัวเดิมหรือเปล่า ตอนนี้ใช้องุ่น แล้วก็ใช้ Drip Leaf แล้วก็ปลา2ตัว อ่ะ โยนเข้าไป ปึ๊บ ปลา Drip Leaf องุ่น เฮ้ย เป็นแท่งอันนี้เหมือนเดิมเลยอะเหมือนกันเลย แต่ไม่รู้ว่า เอฟเฟกต์เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้พวก cultist มันมาบุกบ้านผมพอดี เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ลองใช้ ยามัน stack กันหมดเลยนี่ เหมือนว่าเอฟเฟกต์มันก็จะสุ่มด้วยนะ ลองโยนดู เอ้ย โอ้ติด slow อุ้ย กี่นาทีวะเนี่ย อุ้ย มันโดนยิงโดน ball and chain นี่ไง โดนถ่วงขา เฮ้ยเราไม่ได้นะเนี่ยมันอยู่กี่นาทีวะเนี่ยไอ้นี่ก็ยิงไม่พักเลย โยนใหม่ดิ แต่ไม่รู้ว่ามันโดนเอฟเฟกต์อะไรอ่ะเพราะว่ายาที่เราใช้มันสุ่ม อุ้ยหลุดแล้วโอ้โหถอยก่อนจะตายแล้วเรามียาเหลืออยู่เราโยนได้นะ ปึ๊บ โดนอะไรอ่ะ เอฟเฟกต์คืออะไรโยนใหม่ดิ มันจะไม่โดนอะไรเลยว่ะนะ มันวิ่งชิลมากเลยอ่ะดูดิโยนเข้าไป เหมือนว่าถ้าเป็นยาเขียวมันจะดีหรือเปล่าวะ ลองโยนดูนี่ไง speed boost ได้วิ่งเร็วเนี่ยอันนี้ยาสีม่วงใช่ไหมลองโยนใส่ตัวเองดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะโดน damage มันโดนระเบิดเลย แล้วเราก็พุ่งมาไกลมากอุ้ยเยอะเยอะ ตายไม่เป็นไรเรายังมี อีกหนึ่งชีวิตผมว่ายาเนี่ยลองโยนใส่ตัวเองดีกว่าเราจะได้รู้ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างถ้าโยนใส่พวกนี้เหมือนมันจะไม่มีผลเลยอะน่าจะเสียฟรี